เลยนะครับ856วราพรนะครับ เข้าซะแล้วโอ้ยปุ้ย พระราม15คะแนนโอ้โหแฟนๆตบมือกันเกลียวเลย
ขวัญใจขวัญใจจริงๆ
โอ้โห ขวัญใจจริงๆแหมเมื่อวานนี้พระเต็มคอเลยรุ่น85อัดฉีด300โอ้โห
แม่มากับพระข้ามากับพระ
เขาเตะถ้าเป็นท่านตายอัดฉีด 300
นี่ เดี๋ยวลีลานี่ไหลเป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่
นี่ดูดิดูดิโอ้ย
เดี๋ยวแซวมากเดี๋ยวเล่นไม่ออกเลยกู
เข้าพระรามไปแล้วลูกนะครับ
ก็ได้เดี๋ยวแซวเขามากเล่นไม่ออกเลย โอ้โหขวัญใจจริง
เฮ้ยปุ้มเวลาเตะทำไมไม่ห้อยพระวะ
ก็คอหักตายดิ
หลวงพ่อจะได้ช่วยอะไรมาแล้วลูกที่สองว่าอุทัยวุฒิ ว่า สร้อยแพงกับพระคิดแต่ว่าเราพระจริงพระเก๊ ถ้า9 ลูกเหรอ
ขอบคุณครับ
6 ลูกก็ได้หรือเปล่าพี่เม้งบอก6 ลูกก็ได้ไหม อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เว้ยนี่ในคิงเข้าไปแล้วในคิงจ้าเอ๋พันลามเข้าไปอีก15คะแนน ครั้งที่สองเต็มไปเลยคิงเต็มไปเลยนี่โดดโจกมาคิงพันลามโจกลายคิงข้างตวง ยัดเข้าไปเลยยัดเข้าไปเลยคิง เอาเลยโดดพันลามมา เต็มไหมเต็มไหมว่าในคิงจ้าเอ๋นะครับ โอ้โหหัวหน้าพอมิตรหัวหน้าสุวัฒน์นะคุณสุวัฒน์ก่อสร้างนะครับ ถ้าใครจะก่อสร้างอะไรก็ได้เลยนะครับติดต่อได้นะครับคุณสุวัฒน์นะครับตอนนี้ ไหลเป่าเข้าไป อีก12คะแนนครั้งที่สองเอาเต็มไปเลยท่านเป่าท่านเป่าท่านเป่าเต็มไปโอ้โห แม่งสูง เอกไปเลยพลามครั้งที่สองโอ้โหยาวไปหน่อยสูงไปหน่อยเว้ยเอาเว้ย ยังไงผมเชียร์นะวันนี้ปุ้มต้องได้อย่างต่ำ6 ลูกเอียงผมเชื่อ6 ลูกเอาไม่เอา9 6ก่อน6 ลูก โอ้โหเอ้ย ได้ดิได้ดิ 10 นาทีหลังเหรอโอ้ ถ้าทำ10 นาทีหลังตะกร้อตกรอบ โดดไปมาเปล่าใช่ไหมมาเปล่าสุพจน์ มาบวกขอโทษพอดีบังนักกีฬาบังพอดีขอโทษนะครับมองไม่เห็นนะครับเพราะนักกีฬาบังไอ้คิงบังพอดีเมื่อกี้จังหวะที่ยกมือ ขอโทษครับขอโทษเอาอันนี้มันแน่นอนครับนักกีฬาบางครั้งเขาเตะเรามองไม่เห็นบังนะครับเป็นเรื่องปกติครับมีผิดพลาดนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับท้วงติงกันได้เลยนะครับ โอ้เราไม่ได้มี10 ตาเนี่ยว่ะเรามี2 ตาไม่ได้มีตารอบสนามเมื่อไหร่วะ เอียงเนี่ยจับผิดกูมากดูวะ พระราม ไม่เป็นไรเราไม่โกรธกันเราพี่น้องกันเว้ยเอียงเว้ย แหมแต่ก่อนผมทำตะกร้อสิบประตูบางจากเอียงก็ยังมาช่วยเล่นเลยใช่ไหมเอียงใช่ไหม ถึงล่มเลยไง พระราม ไม่มากกว่า40 ปีไว้เอียงมากกว่า40 ปี สมัยก่อนนะเอียงเนาะ พระรามเฮ้ยพระรามเต็มพระรามเต็มเข้าไปได้ยังไงวะไอ้คิงบอก กูยังไม่คิดว่ามันจะเข้าเลยเข้าได้ยังไงวะไงโจ๊กเว้ย โจ๊ก ไหลโจ๊กไปคิงข้างปวง ไหลอึ๊บไหล ไหล12 คะแนน ไหลเต็มไหลเต็มไหลเต็ม
บัตรสีเหลืองครับบัตรสีเหลืองเราจะเปิดการจำหน่ายอยู่นะครับบัตรสีเหลืองอย่างเงียบครับอย่านิ่งบัตร
บัตร
ตอนนี้ครับ
สีเหลืองนะยังเปิดจำหน่ายอยู่
ทีมงานสุวัสดิ์ก่อสร้าง
ครับ
เรียกชื่อเรียกหาเต็งทายกันดูนะครับว่าคณะนี้ทำคะแนนได้เท่าไหร่ในเวลา40
ครับทำคะแนนได้ 3-3-3 คะแนนนะครับ
นาทีตอนนี้ทำไปแล้วตอง3ครับ333คะแนน
ครับบัตรสีเหลืองนะครับช่วยกันหน่อยนะครับเดี๋ยว30 นาทีเราถึงจะนับเก็บบัตรนะครับช่วยกันหน่อย ไอ้เฟื่องไปซื้อบัตรเหลืองอ่ะเฟื่อง บัตรเหลืองบัตรเหลืองวันนี้ยังไม่ได้เครื่องดื่มเลยนะเฟื่องนะ
เวลาผ่านไปแล้วครับ
เอาได้ไปแล้วโอ้ยนั้นพอไม่ต้องซื้อแล้ว
ขี้โกงด้วย
22 นาทีนะครับ
ได้ไปอย่างขี้โกง
ไอ้เฟื่องมันไม่ขี้โกงหรอกพี่แดง
เหลือเวลาการแข่งขันอีก 18 นาทีครับ
โอ้ ลูกศิษย์หลวงพ่อนี่ไม่มีหรอกครับขี้โกงไม่มีหรอกครับ
3-3-3 สุวัสดิ์ก่อสร้าง
อย่าเผลออย่าเผลออย่างเดียวโดดไป ป๊อปเอ้ยป๊อปเอ้ย
สุพจน์ผดุงการ
เอาหน่อยเว้ยนพดล แหมคนชื่อนพดลนี่เก่งแต่ก็เก่งทุกคนนะ นพดลขำวิจิตตาพรอย่างนี้ มาให้เบียร์ใครมาเว้ยมาคุมผัวอีกแล้ว มาคุมผัวอีกแล้วเดี๋ยววันนี้ผัวจะแข่งเปตองมาให้คู่ <laughs> ทนายดำก็จะลงเตะเลยลงเล่นเปตองกับเขาด้วย มันจะโยนไหวหรือเปล่าวะ เอาข้างบวงไอ้คิง ข้างบวงอีก12 คะแนนครับครั้งที่หนึ่ง
ข้างบ่วงครับ ข้างบ่วงโค้ชคิง
ในคิงพรุ่งนี้มีกอสองคณะครับ
โค้ชของนักกีฬา ตะกร้อลอดห่วงและตะกร้อสากลของกองทัพบกนะครับ
ฮะ มาลัยฟูสิงห์บุรีนะครับ กับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ตำรวจนี่มันน่าจะเข้าอยู่แล้วม้าบวงครับเต็มไหมม้าบวงเต็มเต็มไปแล้วไว้พ้นเว้ยพระรามเต็มยังเพื่อง
3-4-5 ครับ หมาบ่วงครับสุพจน์ 15 คะแนน
อย่างไหลเข้าไปไหลสุพจน์เข้าไปอีกครั้งที่สองเดี๋ยวพระรามเต็มเดี๋ยวมีหลังบวงเดี๋ยวมีหลังบวงด้วยสุพจน์พันดุงกันไหลเต็มไหมเต็มโอ้ย
ไล่ อีก 12 คะแนนนะครับ ไหลอีกเต็มครับนักกีฬาหมายเลข2ครับสุพจน์ผดุงการนะครับ
นาทีนี้เข้าไปสองลูกสามลูกเลย
มาเสียบให้ทีมงานสุวัสดิ์ก่อสร้าง
พี่โนดใส่ทันไหมพระรามเต็มไปตี ไหลไปเอาเลยมาอยู่นี่เลยเว้ยพระราม
ทอครับทอทหารอากาศ
มาแล้วเว้ยมาแล้วเดี๋ยวดูปุ๊บเดี๋ยวดูอุทัยวุฒินี่พระรามเข้าไปแล้วลูกนะอุทัยวุฒิพระราม เดี๋ยวดู ปุ้มโชว์ให้เต็มที่เลยปุ้มเว้ย 6 ลูก6 ลูกอย่างต่ำไหลเป้าไหลท่านเป้า
ไหลครับไหลของดาบเปาอีก 12 คะแนนนะครับ
ไหลท่านเป้าอีก 12 คะแนนไหลเต็มเป้าเต็มไปแล้ว สองท่าแล้วมั้งเนี่ย
พระราม
พระรามเอาเลยเอาโดดไปนี่แหละครับหมายเลข9นี่โอ้สมัยก่อนนี่นะครับหลังบ่วงนี่แน่นอนจริงๆนะครับหลังบ่วงแน่นอนจริงๆตอนนี้อายุมากขึ้นหลังมันแข็งหลังบ่วงไม่ได้แล้ว ตอนนี้20เวลาผ่านไป25นาทีพอดีนะครับเหลือ 15 นาที
25 แล้วนะครับสำหรับบัตรสีเหลืองนะครับเขียนชื่อเลยครับเขียนชื่อเลยสะ 408
ข้างบ่วงครับข้างบ่วงพจน์อีก2 คะแนน นะครับ 408ยังได้นะยัง
408
เวลาผ่านไป
ได้
เอาขานมา
25 นาทีครับ
ปุ้มเอ้
เลยนะครับ
คะแนน
ยอยู่ที่ปุ้มเลยนะปุ้มเอ้ย
ที่สุวัฒน์ก่อสร้างทำได้ตอน
บัตรสีเหลืองเขียนชื่อเลย
พระราม
นี้ 408 คะแนน
ครับบัตรสีเหลือง
เตรียมเขียน
นะครับ
นะครับ
ชื่อได้เลย
เขียนชื่อได้เลยครับคะแนนขนาดนี้408
ได้นะครับยังซื้อได้เลยครับ
โอ้ยแน่นอนซื้อได้อีก
ซื้อได้เลยครับอ้าวเพื่อนไม่ซื้อแล้ว กลัวถูกกลัวถูก ข้างบวง ถูกก็ว่าอีก หาว่าโกงอีกโอ้
โกง
แม่งซื้อเพื่อนมึงจะซื้อมึงซื้อ <laughs> พี่เด็กบอกกูชักปวดหัวกับมึงเลย พระรามมาได้ไต่ติ๋งลูกเดียวสุพจน์เว้ยเอาหน่อยเว้ยพระรามพระรามโจ๊กพระรามโจ๊กพระรามโจ๊กอีก15คะแนน
ลานธรรมดา 4 2 3
เอาเลยพระราม4 2 3ยังไม่นับยังไม่นับเวลาผ่านไป26นาทีพอดีนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ เราจะมาขอประกาศงานบุญนะครับวันที่6พฤษภานะครับเราจะทำบุญให้กับนักกีฬาตะกร้อลอดบ่วงที่ล่วงลับรวมทั้งอาจารย์ต่างๆด้วยที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
423 ครับ เวลาผ่านไป26นาที
รวมทั้งนักสาวบ่วงด้วยนะครับไอหยงไอหยงนี่เดี๋ยวจะทำบุญให้มันนะครับ
ทีมงานสู่วัดก่อสร้างนะครับ
วันที่6พฤษภานะครับที่วัดกระโจมทองนะครับโดยการจัดของนะครับคุณเคนะครับคุณเคหมูหยองกับคุณเอนะครับธนพลพินิเวชการนะครับก็ขอ เรียนเชิญนะครับนักกีฬาทุกทีมเลยนักตะกร้อทุกทีมลูกข้างหลังครับอีก15คะแนนพระรามเต็มนะครับไปร่วมทำบุญกันนะครับจะเอาของ
438
ลูกหลังบวงมาเลยครับโอ้โหยกทีเดียวเข้าเลยเว้ยทศเว้ยโอ้โหหลังบวง20คะแนนครับ20คะแนน
458
มาแล้วปุ้มปุ้ม ช่วยหน่อยปุ้มเว้ยช่วยกันทำมาหากินหน่อย เอาละเว้ยเอาละเว้ยข้างไป
470
เดี๋ยวท่านประชาสัมพันธ์ต่อตอนนี้ดูตะกร้อก่อนนะครับแต่ที่แน่ๆในวันที่6นะครับไปร่วมทำบุญเลี้ยงพระเพลกันที่วัดกระโจมทองนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับแล้วก็รวมทั้งมุมน้ำเงินด้วยนะครับไปร่วมกันทำบุญ จะมีตะกร้อหรือไม่มียังบอกไม่ได้นะครับไว้ฟังข่าวอีกทีหนึ่งนะครับแต่ที่เลี้ยงพระนี่แน่นอนหลังบวกไม่เข้าอีกพ้น อาจจะมี4กับ5ยังไม่แน่นะครับยังไม่แน่ มี 70% ใช่ไหม แต่วันที่6นี่ทำบุญแน่นอนนะครับเลี้ยงพระ อ๋อเลี้ยงพระทั้งวัดเพราะวัดทั้งวัดมีพระ5 องค์โอ้โห มี5 องค์ ไม่เอาวัดพระให้บ้างวะโอ้วัดพระเนี่ยพระเพียบเลยพระนั่งพระยืนพระนอนมีเพียบเลย โอ้เอาไป5 องค์ข้างบวงครับข้างบวงในคิงอีก12 คะแนนนะครับ
482
เอาเลยเอาเลยโดดไปโจ๊กมา482 28 นาทียังไม่นับบัตรสีเหลืองยังไม่นับยังซื้อหาได้อยู่นะครับบัตรสีเหลืองนะครับอยากให้เก่งไทยดูนะครับว่าทีมสุวัสดิ์ก่อสร้างนี่จะทำคะแนนได้เท่าไหร่นะครับ เรามีทั้งตรงตัวทั้งใกล้เคียงมีรางวัลให้หมดนะครับนี่เรามีสปอนเซอร์อยู่แล้วพี่เน่งบอกว่าอยากให้ซื้อเยอะๆนะครับซื้อเยอะๆเลยข้างบ่วงโจ๊กมาคิงข้างบ่วงอีกลูกหนึ่งใช่ไหมเอาให้เต็มระวังระวังไว้ โอ้ยปุ่มมันมีตาหลังไอ้โจ๊กมึงระวังหน่อย ข้างบวงไป ไหลปุ้มมาเข้าไปแล้ว2 ลูกนะพระรามลูกไหลลูกข้างบวงโจ๊กไปคิงแปรมา โค้งหลังบวงมีทุกคนแต่เล่นไปยังไม่ถึงท่านี้ มีพจน์คนเดียวละสุพจน์พดุงกันลายไป เอาละแน่นอนไหมป๊อปแปรไปเอาไหลลึกไปโอ้ยบักสันเลย เอ้ย
บัตรสีเหลืองครับเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยครับบัตรสีเหลือง
เอา ลาย เข้าไป ครับอีก12 คะแนน มันลงมาแล้วเว้ยไม่ ลงมาแล้ว29 นาทีเดี๋ยวบัตรสีเหลืองเดี๋ยวจะเริ่มนับนะครับต้องดูด้วยเดี๋ยวพี่เน่งเอาแล้วเฮ้ยมัวแต่ดูไม่ดูเวลานับ โดนจนได้วันนี้โดนจนได้ เรากำลังลุ้นสนุก ลืมดูเวลา โดนไปไม่เข้าไม่เข้าเอาหน่อยเอาหน่อย494แล้วเอาหลัก5ก่อนหลัก5ก่อนนะครับ โอ้โหไล่ตะกร้อสูงมากอย่างน้อยต้อง74นะครับ74ตอนนี้ยังไม่5เลยข้างตวง ว่ายังไงเว้ยปุ๊บเว้ย เอาว่ายังไงเว้ยบัตรสีเหลืองนับ1ครับ
นับหนึ่งครับบัตรสีเหลืองนับหนึ่งแล้ว สำหรับท่านที่ซื้อบัตรสีเหลืองนะครับเขียนชื่อได้แล้วครับและลงคะแนนได้บางใบได้แล้วนะครับที่ท่านซื้อเยอะก็ลงคะแนนได้เลยครับ นับหนึ่ง
นับ1จ้า
494นับหนึ่ง
ลูกข้างหลังครับลูกข้างหลังลูกพระรามนะครับ
5
ในโจ๊กอีก15 คะแนนครั้งที่ 2
0 2 9ดังๆหน่อยดิครับ
509
นับหนึ่ง นับหนึ่ง
อย่าไปว่าพี่เน่งเขาว่า อย่าไปว่าเขา
นับหนึ่งครับ
ไหลไปปุ๊บไม่เข้าอีกโอ้โหอะไรวะ
นับหนึ่ง 509 นับ
นับ 2ครับ
2
นับ2
509นับสอง นับสองแล้วครับ
พระรามบวงลูกที่2มายังพดเอ้ย
บัตรสีเหลืองนับสองแล้ว
นับ 2จ้า นับสอง พี่เม้งบอกว่าตุ้มไม่ได้6 ลูก จริงไหมพี่เม้งจริงเหรอโอ้โห ฟันธงฟันธงหมอรักฟันธงนะครับ บัตรสีเหลืองนับสองอยู่นะคร
นับั
บ
2ครับ 509 นับ2
นับสอง ทางบวงไปคิงเอาให้เต็มเลยเอาให้เต็มเลยข้างบวงเว้ย
509นับ2
นับสองนับสองลายโอ้มันทำไมไหลไม่ถึงเว้ย เอาใส่
นับ 2 ครับ
นับสามครับนับสาม
509นับ 2 นับ3 ครับนับ 3 509นับ 3
นับสามครับพี่เน่ง นับสามแล้ว รับรอง งวดนี้ไม่มีหลงเวลาพี่เน่งไม่ต้องห่วง <laughs> นาฬิกาอยู่หน้าผม
บิ๊ก
<laughs> เอาข้างบวงไปโจ๊ก
509นับ 3
นับสามนับสามระวังไว้
บัตรสีเหลืองเขียนชื่อลงเลขได้เลยครับ
เอาผ้าองค์ไว้เนี่ย
บัตรสีเหลืองเขียนชื่อลงเลขได้เลยนับ3
นับสามครับนับสาม
509นับ3
มาแล้วพระรามลูกที่สองนะครับ ลูกที่สอง
5 524 นั
นับสี่ครับ
บ 4 524คะแนนขณะนี้นับ4
นับสี่ นับสี่
524นับ4ครับ นับ 4
นับสี่ครับสบายสบายครับสบายสบาย
นับ4
พระรามมาป๊อป มันไม่เข้าเว้ยปุ้ม
นับ 4 ครับ 524 นับ 4
เอาพระรามไม่เต็มไปเลยปุ้มเลยพระรามไม่เต็มไหลมา นับสี่อยู่นะจ๊ะบัตรสีเหลือง
นับ 4 524นับ4
ลาย
524 นับ 4
มันทำไมไม่เข้าวะ นับห้าครับ
นับ5นับ 5 524นับ5ครับบัตรสีเหลือง
นับห้า
นับ5ครับ บัตรสีเหลืองนับ 5ครับผม
นับห้า ตอนนี้เชียร์ไป
ลงเลขได้แล้วนะครับลงเลขได้เลย
เป่าเข้าไหม เป่าเป่าเป่าท่านเป่าพระรามไม่ถึงเว้ยมันเตี้ยไปไหนเป่าเว้ยอันนี้ก็ชนอีก นับห้าครับห้า
524 นับ 5
นับห้า
524นับ5ครับ
นับหกครับ
นับ 6ครับบัตรสีเหลืองนับ6 แล้ว
นับหกครับ เอาละ
นับ6 แล้วครับสำหรับท่านที่
มันทำไมมันไม่เข้าวะปุ๊บเฮ้ย
มีบัตรในมือเขียนชื่อได้เลยครับลงคะแนนได้เลย
แปะไว้เอาปุ๊บเว้ย ดูนี่ไม่เข้าอีก
อะไรมาเป็นปิดไว้วะ
อะไรวะ มันทำไมไม่เข้า
เอาอีกลูกแล้วพี่ปุ้ม
บัตรหกบัตรหกบัตรนับหกอยู
นับ่ 6ครับนับ6นับ6ครับ5 2 4 524นับ6 524นับ6
นับเจ็ดครับ นับเจ็ดแล้วข้างบวงคิงอีก 12 คะแนน
นับ 7 5 3 6
ข้างบวงคิงข้างบวงคิงเต็ม
536นับ7
นับ7จ้า
นับ7 536นับ7
ข้างบวกมา พระราม
นับ7ครับ
นับ7ครับ
คะแนน536นับ7
เอาส่งได้เลยครับตอนนี้เขียนแล้วส่งได้เลย
นับ 7ครับ
ส่งเลยครับ
536นับ 7
ข้างบวงในโจครับนับ8ครับนับ
นับ 8 548 นับ 8 นับ8
8นับ 8 5 4 8 เอาเลยข้างบวกไป นับ8แล้วนับ8แล้วพระรามนับมา
548นับ8
เอาโยนเข้ามาได้เลยครับโยนมาเลยนะครับ
548นับ8นับ8 ครับ
พระราม เป่าตั้งไว้พระรามเข้าในประตูบักสันเอ้ยนับ9ครับนับ 9โอ้
548 นับ8 นับ 9
ยเต็มเว้ยเต็มเว้ยโอ้พระรามเต็ม
563นับ9
นับ9แล้วครับนับ9นับ 9 หลังบวกเข้าไปอีก20คะแนน
นับ 9 นับ9 5 6 เท่าไหร่ครับ583
ครั้งที่2 ครั้งที่ 2 ครั้งที่2 จ้า
นับ 9
นับ9นับ9จ้าเก็บเลยเก็บมาเลยเก็บมาเลย
นับ9
นับ9อยู่นะจ๊ะ
นับ9 ครับนับ9นับ9แล้วนะครับ
นับ10ครับเหลือ 5 นาทีเต็ม5นาทีเต็มนะจ๊ะไม่ขาดไม่เกินเลยไม่ต้องห่วงนะครับ
นับ 10 ครับ
เอาละตอนนี้บัตรเหลืองก็ นับหมดแล้วตอนนี้เรามาเชียร์ตะกร้อกันนะครับมาเชียร์สุวัฒน์ก่อสร้างกัน นะครับ วันนี้ มันไม่ลื่นไหลเท่าที่ควรนะครับโดดไปเลย โดดไปเลยตอนนี้ปุ้มเข้าไปแล้ว4ลูก พี่เม้งบอกว่า6ลูกไม่ได้ มันดูถูกปุ้มได้ยังไงวะ พี่เม้งจัดการ โดดไปคิง โดดไปโดดป๊อปมา ท่านเป่าพันลามอึ๊บปะโถค่อยไปนิดนึงเว้ยเอาละท่านปุ้มท่านปุ้มสองไม่เข้าอีกท่านปุ้ม เอาละโดดพับเพียบไปนี่ในโจ๊กพับเพียบไปวันนี้โจ๊กก็ไม่ลื่นเท่าไหร่นะจ๊ะเอาว่ายังไงปุ้ม พระรามบวงอีกลูกหนึ่งนะพจน์สุพจน์พดุงกันเอาเลยพระรามบวงเนี่ยเราแน่นอนอยู่แล้วนะครับลูกเดียวพระรามบวงแน่นอนมาโถเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ แน่นอนเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเอาหน่อยเอาหน่อย โถ่เอ้ย พุทโธตโมสังโฆ โอ้ย แหมยังไงฉันเชียร์นะพจน์นะยังไงวันนี้พระรามบวงแกต้องเต็มแน่ ปุ่มปอดีๆเว้ยปอดีๆข้างบวกมา ออกบวกมา เอาเลยเอาเลยพัดลามป๊อปไปเอาเป่าพัดลาม ป๊อปก็พระรามมาทั้งป๊อปทั้งเป่าเลยเว้ยใครจะเข้าก่อนกันเว้ย เอาโจ๊กมาเอาคิงโดดตุ๊บไป มาบวกในคิงอีก15คะแนน เอาละยังได้ยังได้หลัก6มาหรือยังยังไม่มาเลยวะ อยู่ที่สุพจน์นี่เลยเว้ย สุพจน์นี่เลยเว้ยหลังบวง เหลือ3นาที3นาทีเต็ม3นาทีเต็มคะแนน598เอาก่อนเอาหลัก6ก่อน พระราม พระรามป๊อปพระรามป๊อปอีก15คะแนนมาแล้ว613 613 613พระรามมาเลยโอเคเต็ม633แล้วโอ้โห633แล้วสุดยอดเลยครับพจน์แน่นอนครับมา เราเห็นฝีไม้ลายเท้ากันอยู่นะครับรู้ว่าคนไหนเล่นยังไงนี่ แน่นอนครับสุพจน์พดุงกันนะครับนี่ถือว่าเป็นนักกีฬานี่ลีกอาชีพนี่อยู่ในระดับเวทกอเลยนะครับอยู่ในระดับเวทกอนะครับไหลปุ๊บเข้าไป ลูกที่5แล้วพี่เม้งลูกที่5แล้วพี่เม้งพี่เม้งบอกว่า6ลูกไม่ได้ ผมเอาได้นะพี่เม้ง ผมเอาได้ข้ามบัวไปปุ๊บเอาไอ้หน่อยเว้ย ผมเชื่อว่ายังไงต้องได้นะเหลือ2นาที บอกเลยตอนนี้เราบอกทุกนาทีไหลไปปุ๊บข้างบวงพดมา ข้างบวงพดอีก12คะแนนครั้งที่2สุพจน์พดุงกันเอาเว้ยเอาหลัก7เลยหลัก7หลัก7ไปเลยแหมเสียดายเวลามัน จะหมดไกลหมดข้างบวงไป ไหลปุ๊บไป อีกลูกเดียวเว้ยอีกลูกเดียวได้6ลูกครับปุ๊บ ข้างบวงสุพจน์ไป เอาละเอาละแน่นอน ไม่เข้าเอาหน่อยเอาหน่อยหน่อย โอ้โห แหม นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวกลับไปแล้วเอาเลยคิงโดด ยังพอมีเวลานะอีกสัก2ลูกนะ สัก2ลูกได้นะ ผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อ สุวัสดิ์ก่อสร้างได้นะ พระรามมาเอาละโดดไปเลยไล่รอบจ้า1 นาทีเต็ม
ตอนนี้ครับคะแนน 567 ครับ567 แซงวิทยาลัยพาณิชยการธนบุรีครับมาอยู่อันดับ4 แล้วครับทีมสุวัสดิ์ก่อสร้างนะครับ
เอาหน่อยไว้ปุ้มเว้ย ลูกที่ 6 จะได้ไหม ลูกที่ 6จะได้ไหมพัดลามโจ๊กไป
เหลือเวลาการแข่งขันอีก 1 นาทีนะครับ
เอาเลย โดดไป เกือบเข้าแล้วเว้ยข้างบวกมาพดไหลปุ๊บอ๊บเข้าไปเป็นไงเป็นไงพี่เม้งไหนบอกไม่ถึง6ลูกไง6ลูกแล้ว ไหลเต็มไหลเต็มปุ๊บข้างบวกโอ้น้ำตาจะไหลเลยเหรอ
เดี๋ยวดูครับจะทำคะแนนได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ 669 ครับ
โอ้ยปุ๊บเข้า 6 ลูกน้ำตาจะไหล โอ้ยเอา
นาทีสุดท้าย
พลาม7ลูกเหรอโอ้7ลูกนี่ มันคงจะยากแล้วเพราะมันจะหมดเวลาแล้ว โอ้7ลูกฟันธงก็ไม่ได้ใช่ไหมข้างบวงครับข้างบวงสุพจน์เข้าไปอีก12คะแนนนะครับ
ข้างวงครับอีก 12 คะแนน
เต็มข้างบวกเต็มพดพระรามโจ๊กมาเอาละ681พระราม
พระรามโจ๊กครับพระรามโจ๊กหมายเลข1 อีก 15คะแนนครับโจ๊กท่าเรือชุมพลพันโนภาส
5 คะแนนจ้า พระรามโจ๊ก เอาพระรามโจ๊กเต็ม 6ละหมดเวลาครับ6 9 6 6 9 6 ครับ 696 คะแนน
หมดเวลาการแข่งขันครับทีมสุวัสดิ์ก่อสร้างทำคะแนนได้ 696คะแนนนะครับ คลิปนี้ครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับกราบขอบพระคุณแฟนๆตะกร้อลอดห่วงทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันใน
ครับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับอ้าว
คลิปนี้ในวันนี้ครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ